เจริญพรกันนะ ศรัทธาได้ประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับ อนุโมทนาคณะศรัทธาในความอนุเคราะห์สงเคราะห์ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาของทุกท่านเจ้าภาพโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ขออนุโมทนาคณะศรัทธาเจ้าภาพ ในการ ถวายภัตตาหารดูแลพระคุณเจ้า เมื่อวานเด็กน้อยก็รวมค่าใช้จ่ายเดือนที่แล้วทั้งหมดยังไม่นับค่าไฟ ได้ 400,000 กว่าบาท แต่โชคดีว่าค่าไฟฟ้าปีนี้เดือนนี้อยู่ที่ 30,000 อยู่ที่ 30,000 เดือนที่แล้วอยู่ที่ 50,000 ครับ อันนี้โชคดีแล้วครับ ลดตั้ง 20,000 ครับ ถ้ามีค่าไฟด้วยค่าอย่างอื่นด้วยก็น่าจะอยู่ เดือนนี้ก็น่าจะแตะอยู่ที่หลัก 500,000 อยู่ น่าจะ 500,000 ได้อยู่ครับ ฉะนั้นก็ ถ้าคณะศรัทธาไม่มาช่วยกันน่าจะมากกว่านั้นอีกครับขออนุโมทนา คณะศรัทธาที่ได้มาช่วยกันดูแล อุปถัมภ์บำรุงพระคุณเจ้าพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ประพฤติวัดปฏิบัติ ในความภาคเพียรพยายาม ผมมาคิดเล่นๆนะท่านจันทร์สุมโน ขนาดคุยกันไม่รู้เรื่องก็เรียบร้อยขนาดนี้นะ ถ้าคุยกันรู้เรื่องจะเรียบร้อยขนาดไหน คงจะได้บอกได้สอนกันอีกหลายเรื่องเลยครับ แต่ขนาดว่า ด้วยความตั้งอกตั้งใจพระคุณเจ้าประพฤติปฏิบัติ เมื่อวานก็ ส่ง โอ้เดินจงกรมลอยได้แล้ว ครับ เดินจงกรมลอยได้แล้วก็ถือว่า เป็นความ
මේ කවුරු හරි ගිහිල්ලා ඕකත් බාරගන්න ඔතන.
สาธุ
ඉඳගෙන ඉඳගෙන ඉඳගෙන.
ครับสาธุครับ สาธุอนุโมทนาครับ เป็นความตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ ระยะเวลาแค่10 วันนี่เดินจงกรมลอยได้นี่ถือว่าเก่ง ครับคำว่าลอยได้เนี่ยไม่ใช่ว่าพระเดินจงกรมแล้วเหาะได้นะ แต่หมายถึงว่าปีติเกิดขณะที่ท่านเดินจงกรมเราเรียกว่าเดินจงกรมลอยได้ครับนิมนต์พระคุณเจ้าครับผม
එන වඩින්න දාන්නේ.
สิงคลหัมโดรววาดินนะครับ มีครับด้วยนะ มีครับด้วยวาดินนะครับ <laughs> นิมนต์ครับผมนิมนต์ครับ เป็นความลงตัวพระเจ้าพระสงฆ์ท่าน ตั้งอกตั้งใจ กว่าที่จะ เดินจงกรมแล้วลอยได้นี่ ผมใช้เวลาตั้งเป็นปีนะพี่ <laughs> ใช่ไหมสภาวะบางสภาวะนี่กว่าที่เราจะเจอมันยากเย็นยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินแต่เมื่อวานพระมาบอกว่าผมเดินจงกรมแล้ว ผมมีความรู้สึกว่า จิตผมนี่อยู่บนเมฆ ตัวผมเดินจงกรมแล้วมันลอยได้นะ แล้วมันละคำบริกรรมได้แล้วเนี่ยผมจะไปถึงไหน ผมทำถูกหรือผมทำผิดนะจริงๆมันก็ไม่ถูกเท่าไหร่เนาะมันก็ไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะว่ามันเกินไป การเดินจงกรมนี่ต้องให้มันรู้ตัว เราใช้สมาธิตื้นในการเดินจงกรมแล้วเราไปปล่อยจิตให้มันลึกลงในตอนที่เรานั่งสมาธิ แต่ถ้าท่านทำแบบไม่รู้ ทำแบบไม่รู้ทำแล้วเจอแล้วมาถาม เจอว่าท่านเดินจงกรมแล้วรู้สึกว่าตัวเองลอยได้เนี่ย ถือว่าท่านตั้งใจมากถ้าไม่ตั้งใจอย่างนี้ระยะเวลา10วัน12วันมาเจอสภาวะแบบนี้ ถือว่า เร็ว เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นพัฒนาการของพระคุณเจ้าแล้วก็ดีใจ ดีใจว่าข้าวเม็ดหักผักทุกเส้นหรือ การอุปถัมภ์บำรุงของญาติของโยมของท่านพุทธศาสนิกชนไม่สูญเปล่า พอเราเห็นพระตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราก็ดีใจว่า ข้าวของเราอาหารของเราสิ่งที่เราอุปถากบำรุงไม่เสียเปล่า ท่านเอาไปตั้งใจเดินจงกรมท่านเอาไปตั้งใจนั่งสมาธิทำความภาคความเพียร แต่ละองค์แต่ละท่านก็ตั้งอกตั้งใจ มีสภาวะดีๆมาฝากกันทุกบ่าย เท่านี้คณะทำงานพระเจ้าประสงค์คณะพี่เลี้ยงก็ดีใจแล้วเนาะ <laughs> ดีใจเห็นพัฒนาการพระเจ้าประสงค์10 กว่าวันทั้งที่บางท่านบางคนก็ไม่เคยปฏิบัติมาเลย บางท่านบางคนก็เลยเคยเรียนมาบ้าง แต่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรอย่างวันนี้ หลวงพ่อเมื่อคืนเนี่ยหลวงพ่อเทศน์หลวงพ่อสอนเรื่องการกำหนดใช่ไหมพี่ พี่อยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า <laughs> การกำหนดนี่ หลวงพ่อจะบัญญัติว่าสิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนี้คืออะไรสภาวะในสมาธิที่เกิดขึ้นสิ่งนี้สิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไร แล้วเราจะจัดการแก้ไขกับสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นเหล่านั้นว่าอย่างไรใช่ไหม เมื่อคืนหลวงพ่อพูดเรื่องอธิสมานกายใช่ไหมพี่อยู่ในเหตุการณ์ไหมเนี่ย <laughs> ก็อยู่นะพอจะครับอย่างนั้นผมก็วางใจได้ว่าพี่อยู่ในเหตุการณ์ ครับดังนั้นการกำหนด คือกำหนดชื่อกำหนดนามสภาวะที่เกิดในสมาธิ สภาวะนี้เรียกว่าอะไรสภาวะนี้เรียกว่าอะไร ครับ หลวงพ่อท่านจะสอนถ้าผ่าน บรรยายนี้แล้วผ่านเทศ ของเมื่อคืนแล้วก็พอจะเข้าใจได้แล้ว 50% ว่าตัวเองเจอสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด12วันเนี่ยเจออะไรมาบ้าง แล้วก็จากนั้นจากนี้ไปก็จะเจอสิ่งใดบ้างหลวงพ่อท่านจะกำหนดบอกไว้ก่อนว่าสภาวะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้ชื่อมันว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นครับ ในการเรียนสมาธิเพื่อความจะไม่งงต้องบอกป้ายปักทางไว้ก่อน ไปถึงแยกนี้เขาเรียกว่าแยกเมืองฝางนะเลี้ยวขวาไปแล้ววิ่งไปเรื่อยๆจะเจอโกลบอลเฮาส์นะออกจากโกลบอลเฮาส์นี่ก่อนจะไปถึงโกลบอลเฮาส์นี่จะได้เจอบ้านเล็กในป่าใหญ่ก่อนนะท่านจะบอกป้ายไว้เลยปักป้ายปักป้ายปักป้ายไว้ วิธีการสอนสมาธิของหลวงพ่อท่านทำอย่างนั้นครับเพราะท่านกลัวลูกศิษย์ท่านจะงง แล้วหาคำตอบไม่ได้ นี่เป็นหลักการเหตุผลว่าทำไมท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์บางรูปที่ปฏิบัติมานานๆอย่าง คณะที่มาจากอินเดียท่านว่าพอปฏิบัติไปความสงสัยมันเต็มไปหมดเลยไม่รู้มันคืออะไร แต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วหลวงพ่อบอกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งนี้สิ่งนี้คือสิ่งนี้ผมกลับไปด้วยสมองโล่งๆเลย ตอนมาด้วยความหนักใจพอกลับไปแล้วเบาใจโล่งใจว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเกิดสิ่งนั้นมันเห็นอย่างนี้แสดงว่ามันยังอยู่ในการประพฤติปฏิบัติอยู่ไม่ผิดทางอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรารู้แผนที่ซะแล้วมันก็ไม่ผิดทางอะเนาะแต่ถ้าเราไม่รู้จักแผนที่เลยไม่รู้เราจะเดินทางไปตรงไหน ได้ว่า ทำสมาธิแล้วทำอะไรทำเพื่อจิตสงบสงบแล้วก็แล้วไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรหลวงพ่อว่าที่สอนสมาธิเนี่ยเพราะไม่ได้อยากให้ โยมคณะศรัทธาผู้ปฏิบัตินักเรียนสมาธิทั้งหลายของหลวงพ่อไม่ใช่ว่าจิตสงบแล้วก็แล้วกันไปไม่มีอะไรสุดท้ายพอสงบบ่อยๆมันคุ้นชินกับความสงบมันก็ถอย พอถอยแล้วมันก็ละละแล้วมันก็เสื่อมเสื่อมแล้วมันก็หันไปสู่อบายครับ ดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านก็เลยสอนว่าจากตรงนี้ไปควรจะเป็นอย่างไรควรจากตรงนั้นไปควรจะเป็นอย่างไรท่านจึงบัญญัติขึ้นมาอย่างเมื่อคืนเนี่ย วันนี้จะได้คุยกันตอนบ่ายกับพระคุณเจ้าเรื่องการกำหนดนี่แหละ ครับ สรุปเรื่องที่หลวงพ่อท่านสอนเมื่อคืนว่าอะไรบ้าง จะได้บอกเล่ากันฟังฉะนั้นแรกๆก็อาจจะงงว่าสิ่งนั้นมันคือสิ่งนี้สิ่งนี้คือสิ่งนี้แล้วจะจัดการมันยังไง แต่พอมาเรียนแล้วได้รู้แล้วเข้าใจแล้วก็จะจัดการมันถูกในสภาวะนั้นๆนั้นพอเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ท่านประพฤติปฏิบัติ ท่านตั้งอกตั้งใจแล้วก็พลอยดีใจไปด้วย ว่าแม้การอำนวยการดูแลอุปถากบำรุงพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติท่านก็ตั้งอกตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น เมื่อวาน พระมาถามว่าผมเดินจงกรมเร็วได้ไหม องค์ถามนะดันเดินช้านะพี่เมื่อวาน องค์ไม่ถามเดินเร็ว เดินข้างผมนี่แหละแล้วเดินจาก อาสน์สงฆ์ไปถึงเจ้าแม่กวนอิมเลยเมื่อวานเนี่ย ครับ ศาลาหลังนั้นท่านครองคนเดียวเลย แล้วเดินเร็วมากเดินชับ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 อาการกิริยาอย่างนี้ท่านมาบอกว่าถ้าผมเดินเร็วนะอาจารย์ เพื่อนเขาจะว่าผมไหมผมจะเป็นตัวแปลกในสังคมหรือเปล่า ผมบอกว่าผมยังอยู่ครับอาจารย์หลวงพ่อ ผมยังอยู่ครับถ้าผมยังไม่ตำหนิแสดงว่าหลวงพ่อยังทำถูกครับ เมื่อวานก็เลยมีหลวงพี่รูปหนึ่งเดินจงกรมเพราะจิตมันได้ที่แล้วนี่ จิตมันได้ที่แล้วจะเดินเร็วถ้ามันได้ที่ก็ดี จะเดินช้าถ้ามันได้ที่ก็ดีแล้วแต่จิตมันจะได้ที่ตอนไหนตอนเร็วหรือตอนช้า พอเห็นท่านเร่งการประพฤติปฏิบัติ ก็เห็นกำไรเห็นผลประโยชน์ของพวกเราท่านทั้งหลาย บางประการแรกอัตประโยชน์ก็ท่านสร้างประโยชน์แก่ตัวท่านเองด้วย ประการที่สองท่านสร้างปรหิตประโยชน์คือประโยชน์แก่พวกเราผู้ได้ประพฤติปฏิบัติถวายการอุปถากดูแล พระคุณเจ้าเหล่านั้นด้วย พอเห็นท่านตั้งใจประพฤติเห็นท่านตั้งใจปฏิบัติ เราก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจเวลาอยู่กับหลวงพ่อปฏิบัติเร่งๆอย่างเนี้ย เหมือนมรรคผลนิพพานมันจะคว้าได้ มันอยู่ไม่ไกลมือเอื้อมนี่นะเวลาอยู่กับหลวงพ่อเวลาประพฤติปฏิบัติอยู่กับครูบาอาจารย์เวลาเร่งการปฏิบัติเข้าอย่างนี้มันก็มีความรู้สึกว่า หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนี่ไม่เกินความจริงเลย มรรคผลนิพพานมันจะเอื้อมถึงมันจะคว้าได้อย่างเงี้ยครับ ดังนั้นพอพระเจ้าประสงค์เพิ่นมาประพฤติปฏิบัติ ท่านก็ได้สิ่งเหล่านั้นสัมผัสสิ่งเหล่านั้นได้ ก็ดีใจในความตั้งใจภาคเพียรพยายามของทุกๆท่านครับ แล้วก็อยากให้คณะศรัทธาออกตนศรัทธาได้ดีใจด้วยได้ปลื้มใจด้วยว่า ข้าวก็ตามภัตตาหารก็ตามน้ำปานะก็ตามที่โยมทั้งหลาย หามาด้วยความยากลำบากได้มาน้อมถวายพระคุณเจ้า พระเจ้าพระสงฆ์เหล่านี้ท่านก็กระทำความภาคความเพียรด้วยความยากลำบากเพื่อจะสนองบุญต่อบุญแทนคุณให้เป็นอานิสงส์แก่ท่านทั้งหลายผู้ได้มาถวายอุปถากให้โยมได้อานิสงส์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยการเดินจงกรมด้วยการนั่งสมาธิด้วยการประพฤติปฏิบัติของท่านทั้งหลายเหล่านั้นครับและให้ทุกท่านได้ดีใจได้ปลื้มใจว่าโอ้สภาวะยากๆอย่างนี้ท่านก็หาเจอจริงๆมันไม่เกินความพยายามของมนุษย์ถ้าเราตั้งใจไม่ได้เกินความพยายามของพวกเราเลยฉะนั้นท่านตั้งใจท่านจึงเห็น ข้าวเม็ดหักผักหนึ่งเส้นของศรัทธาผู้ถวายมาไม่ได้สูญเปล่าไม่ได้เสียเปล่ามาเป็นกำลังมาเป็นพลังให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ภาคเพียรพยายามได้เดินจงกรมได้ทำสมาธิอย่างเต็มสติกำลังครับ นั้นก่อนให้ท่านทั้งหลายได้ปลื้มใจในกุศลส่วนนี้ได้ดีใจว่ามีคนที่มาทำบุญแทนพวกเราในการเดินจงกรมในการทำสมาธิโดยอาศัยท่านทั้งหลายเป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายได้เดินจงกรมทำสมาธิครับ ลำดับถัดไปจะได้นำพาคณะศรัทธาสวดอิติปิโสสวดลักขี สรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นลำดับสืบไปนะครับ